มานะ เขาส่งข่าวเมื่อวานว่าจะมาแต่ยังไม่เห็นมา <laughs> แต่วันนี้ก็น่าจะมาหรอก มาบ่ายวันนี้นะโยมบอกมาบ่ายวันนี้ ถ้าอาตมามีแรงก็เลี้ยงฟืนให้แล้วนะตอนนี้ไม่มีแรง เดี๋ยวรอเจ้าภาพเขามาเลี้ยงเอง <laughs> เรื่องราวของคนเรามันก็ธรรมดานะโยมเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดา เมื่อวานเขาโทรศัพท์มาแต่มา ไม่เคยมีใครมาหา มีคนมาหาอ๋อจะมีศพมาเผา อาตมาบอกไปบอกพันเตพอแล้ว มาบอกพันเต พันเตก็บอกมา เราโฆษณาบ่อยๆว่าที่นี่ เผาฟรีใช่ไหมโยม ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีค่าใช้จ่ายเผาฟรี <laughs> เราก็ทำไปตามหน้าที่นะญาติธรรมเก่าแก่นะ เขาบอกเขาเคยพาแม่มาเผาหนหนึ่งแล้ว อาตมานั่งนึกตั้งนานอ๋อ เป็นญาติธรรมเก่ารู้จักแกที่มอบนอะตอนนั้นเราเป็นเณรอยู่ มาเจอแกอีกทีเอาแม่มาที่นี่เพิ่งนึกได้ มันเป็นเรื่องจริงของคนเรานะโยม ถึงเวลาก็เกิดมาแล้วก็มียาวขึ้นอายุยาวขึ้น แล้วก็อายุมากขึ้นแล้วก็เจ็บแล้วก็ป่วยแล้วก็ตายเรื่องธรรมดาของวงวัฏจักรนะโยมนะ ทุกคนหนีไม่พ้นนะ แต่เราจะอยู่ยังไงก่อนตายเนี่ยจะเตรียมตัวยังไงก่อนตายตรงนี้สำคัญนะโยมอาตมาชาวโศกเรานี่มาได้ระดับนึงนะโยม ไม่หลงอะไรมากมายแล้วเราก็ไม่ทุกข์ร้อนอะไรมากมายแล้วเป็นชาวโศกอะ หรือทุกข์อยู่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ทุกข์น้อยลงนี่มันก็ไม่ง่ายแต่มันได้อยู่นะอาจจะมามองดูโอ้ พ่อกระเทศนักบวชก็บอกอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์มันพูดง่ายดีนะโยม แต่มันทำได้ไหมมันก็ได้นะ ได้เป็นอย่างๆได้เป็นเรื่องๆ อย่างน้อยเราเป็นชาวโศกเราก็ไม่หลงสิ่งต่ำๆแล้วเรื่องเหล้าบุหรี่การพนันเราก็พ้นแล้ว เรื่องเนื้อสัตว์เราก็พ้นแล้วอาตมาแน่ใจว่าพ้นนะชาวโศกเราอะ นึกเมื่อแบบนี้เสร็จก็มาเหลือเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงอะที่เราติดเรื่องปกติของคนโยมข้างนอกเขาไม่รู้เรื่องกับเรานะโยมแต่เรารู้เราเป็นชาวโศกเรารู้ และยิ่งบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เดี๋ยวโอ้คนข้างนอกเขาคงไม่สนใจเยอะมั้งแต่เราเป็นชาวโศกนี่มารู้ทุกเรื่องจริงๆนะโยม น้ำท่วมปากใต้ก็ไปเขาไปช่วยปากใต้ น้ำท่วมปากใต้ไปช่วยเขา เป็นกำลังใจเขาบ้างทำความสะอาดบ้างไม่นานโอ้ยชายแดนเกิดการยิงอีกแล้ว แล้วชาวโศกไปทำอะไรไปทำข้าวส่งทหาร มามองไปทุกเรื่องเลยนะโยม ไปห่อข้าวฟังมันเตพูดโอ้ยไม่เป็นเวลาไง เราเคยทำเป็นตื่นเวลานอนเป็นเวลามาตื่นเที่ยงคืนหนึ่งตีหนึ่งทีสองบอกร่างกายรวนหมดเลยนะฟัง เพราะเราไม่เคยชินกับมานอนดึกๆไงมาตื่นไอ้ตื่นเช้าเราตื่นเช้าอยู่แล้วแต่นอนดึกเกินไปในชาวโศกไม่คุ้นเคยนะโยม ส่วนมากชาวโศก 2 ทุ่มก็นอนกันแล้ว 3 ทุ่มไม่เกิน แล้วพอมาหุงข้าวโอ้ยตื่นแต่ดึกกว่านั้นอีกตี 2ก็มากันแล้วคนหุงข้าว ตี 3ตี 2ตี 3ก็มาห่อ พอหุงข้าวเสร็จก็ห่อโอ้มันก็เป็นจริงๆนะโยม แล้วทำก็ไม่ได้เอาตังค์เขาด้วยนะ ทำส่งอาหารทำเฉยๆ อาตมาก็ฟังข่าวผู้ว่ามาเยี่ยมกันน้ำตาซึมเห็นพวกเราอะ มันคงเกิดความรู้สึกดีๆไงใช่ไหมแล้วเขาก็รู้รายละเอียดมาผู้ว่ามาเยี่ยมที่ศีรษะ มีบันเตบอกน้ำตาซึมๆเห็นชาวโศกทำงาน แล้วไม่ได้ทำคนเดียวไงทำทั้งกระบวนการกลุ่มเลย มันเป็นเรื่องจริงนะพ่อเราสอนไว้อะแบบเนี้ยเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่ต้องรู้เรื่องทุกเรื่องเลย แล้วทำเท่าที่เราทำได้ แล้วสุดท้ายเราก็เป็นผู้ส่งอาหาร เราจะปลอดภัยเราไปส่งอาหารนะโยม เราจะปลอดภัยเพราะเราไม่ไป อะไรกับเขาเพียงแต่ส่งอาหารให้เขาไปทำงานกัน แต่ใครมองเราเป็นคนรับใช้ นักศาสนาเป็นคนรับใช้นะโยม เป็นคนรับใช้เขาทำให้เขาไปแล้วสุดท้ายจริงๆอ่ะเราทำก็ไม่ได้หวังอะไรกับเขาไงใช่ไหม ทำเพื่อเสียสละทำเพื่อให้เขาท่านเอง สูงสุดคือการให้เขานะโยม แต่ชาวโศกได้นะโยมมันถึงแล้วเนี่ย ถึงวันที่11ทีนึง นึกถึง อุปชา พ่อท่านก็ทำบุญวัน แล้วก็5 ธันวาทีนึงงานในหลวง โอ้ไพศาลีก็มีเล็กงานเตเลคมวันที่25ทุกเดือนอีกนะโยม เนี่ยมันเรื่องจริงๆที่ทำกันมาและทำกันมาแล้ว แล้วเราก็ทำต่อไปอีกนะโยม อาจจะมีคนน้อยคนมากเราก็ทำไปตามที่เราพอมีแรง ไม่ทำให้เกินแรงที่เราเป็นอยู่อ่ะมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วจริงๆแล้วเราก็เป็นอยู่ผาสุกนะโยม เพราะเส้นทางของศาสนาพุทธสอนให้ไม่ต้องหวังอะไรกับใครไงใช่ไหมมีแรงเราก็ทำ ถึงเวลาเราก็มาทำไปตามนี้แหละวันวันคืนคืนหนึ่งสุดท้ายเราก็มีศีลของเรา มีศีลขัดเกลาจิตวิญญาณเราพอมีศีลเนี่ยเราใจก็จะสงบเย็นลงมาบ้างใช่ไหมเราให้เขาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีงามอีกใช่ไหมศาสนาพุทธเริ่มต้นในการให้นะโยมการเสียสละนี่เป็นแบบนี้เสร็จแล้วในชาวโศกทำเพื่อให้นะโยม และพ่อก็เทศว่าไงโยมรู้ไหมเราทำให้เหลือจากกินจากใช้และที่มีส่วนเหลือก็จุนเจือสังคมบ้างแต่เรากินอยู่ง่ายแล้วไงไม่ใช้อะไรเยอะแล้วไงใช่ไหม แล้วเราก็ขยันด้วยมีอะไรเราก็ทำไป เรื่องราวต่างๆที่มาในชาวโศกตามมาต้องทบทวนเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะโยมเนี่ยปลูกผักปลูกผลไม้อย่างเงี้ย ใช้ถ่านไบโยชาบำรุงดินอย่างเงี้ย นี่ข้างนอกเขาจะรู้หรือเปล่าโยม ไม่รู้นะไปในชาวโศกมารู้ไงใช่ไหม ถ้ามันเป็นไม้ฟืนเราก็ว่ามันดีแล้วเอาไปทำปุ๋ยมันก็อยู่ได้ปี2 ปีใช่ไหม ฟืนก็จะผุเนี่ยมันก็อยู่ได้ปี2 ปี พอมาฟังข่าวเรื่องถ่านไบโอชาเงี้ยโอ้ยไม่อยู่ได้เป็น100 ปีเลยอ่ะ ถ่านมันไม่ได้หายไปไหนมันช่วยเก็บจุลินทรีย์เข้าไว้พืชก็ได้อาศัยตรงนั้นหน้าแล้งก็ช่วยเก็บน้ำไว้รากพืชก็ได้อาศัย แล้วใครจะรู้กับเราเนี่ยแต่ชาวโศกรู้ใช่ไหมเนี่ยในชาวโศกนี่รู้ทุกเรื่องราวนะแต่มั่งดูเลยเนี่ยอาตมาก็หนึ่งในนั้นนะมาก่อนไม่รู้เรื่องราวกับใครเลยโยม อาตมาคารวะนี่ไม่รู้เรื่องกับใครหรอก เราก็รู้งานที่เราทำ แล้วก็หน้าที่ที่เราทำ แล้วเราก็ไม่ทำอะไรอีกนอกจากหน้าที่ของเราที่เราทำเรามีงานที่ทำของเราใช่ไหม พอทำไปทำไปพอรู้จักชาวโศกนี่โอ้โหมันรู้สึกว่ามันอย่างเหมือนเปิดโลกกว้างเลยนะโยม พอเป็นชาวโศกเนี่ย อาตมาครองเรือนอยู่เนี่ยมันก็รู้จักแค่บ้านเรา ถ้าเรามีตึก4 ชั้นก็เดินขึ้นลงตึก4 ชั้น แล้วก็อยู่โรงงานเรา ไม่รู้ประเทศไทยมีตรงไหนบ้าง พอเป็นชาวโศกขึ้นมาโยมรู้ไหม ประเทศไทยไม่กว้างเลยนะโยม ประเทศไทยไม่กว้างหรอก ไปสุดเหนือสุดใต้ไปภาคอีสานไปใต้ไปเชียงใหม่ ไปละนองที่พาเขาพาไปที่พูดเนี่ยไม่ได้ไปเองนะ มีคนพาไป นี่เป็นเรื่องศาสนานะโยม เราเปิดใจกว้างมามันจะเห็นสิ่งต่างๆทีนี้เราเป็นชาวโศกจริงๆนะโอ้มันเปิดกว้างนะโยมเพราะเราไม่ได้นั่งหลับตาไงใช่ไหม ถ้าเราหลับตาเราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเยอะ เพราะศาสนาทั่วไปเขาสอนให้มานั่งหลับตาใช่ไหมแต่พอท่านไม่ใช่ไงสอนให้ลืมตาดูขณะเดียวกันไปเจออะไรก็ดูใจเราด้วย แล้วก็รู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เราเห็นด้วย มันพูดง่ายดีนะโยม พอเรารู้เสร็จตรงนี้เสร็จเราจะไม่หลงไปเขาไงเนี่ยเขายิงชายแดนเขมรเราก็นั่งดูแต่ใจไม่ ไปเกลียดเขมรนี่ทำได้ไหมโยมว่า ไม่ได้โยมก็ต้องฝึกนะโยมต้องฝึก เอาเขาเป็นอย่างนี้เราก็รู้เขาอย่างนี้แหละ แล้วสุดท้ายเลยมากระถามเขาหน้าบิณฑบาต แล้วก็ดูข่าวเราด้วย ถามญาติโยมว่าโยม รบครั้งที่สองแล้วจะมีครั้งที่สามไหมอ๋อเขาไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวก็มีรบกันใหม่ ไอ้ที่พูดแต่ว่าไม่ได้พูดเองนะโยมก็พูด อาตมาเพียงแต่ฟังเขามาพูดโยมฟังต่อ แม้แต่ใส่บาตรเขาก็พูดถึงมีคนที่ชอบดูไง เขาชอบดูมาถามเขาอ๋อเดี๋ยวเขารบกันใหม่ เอ๊ะมันควรจะเลิกรบกันเลยใช่ไหมเพราะรบกันมันเสียทั้งวัตถุเสียทั้งข้าวของเสียทั้งชีวิตนะโยม แต่เขาไม่เลิกไงถ้าเราดูประวัติต่างๆของฮุนเซนที่เขามาโยมเขาฆ่าคนเป็นล้านนะ เขาฆ่าคนเป็นล้านคนกว่าจะขึ้นเป็น เขมรเนี่ยกว่าจะเป็นฮุนเซนเนี่ย มาก่อนเราก็หิ้วฆ่าเป็นหลักแสนก็เยอะแล้ว เขาบอกฆ่ามาหลักล้านเลยอะ แล้วเขาฆ่าใครโยมรู้ไหมเขาฆ่าคนฉลาดหมดเลย ใครฉลาดเขาฆ่าหมดเลย <laughs> ดูแลง่ายดีเนี่ยดูเขมรนะโยม อาตมาก็ไม่ได้ไปไหนนะประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เรียนนะ แต่มันก็อาศัยที่ฟังเข้ามาไงแล้วเราไม่ไปทางโรงหนังโรงละครเงี้ยเราฟังข่าวต่างๆของต่างประเทศบ้างอะไรเราก็นั่งฟังข่าวโอ้ยเมื่อก่อนเราเป็นเด็ก <coughs> นี่พูดถึงตอนเป็นเด็กนะโยม แล้วก็ไปดูหนังฝรั่งเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก หนังฝรั่งเขาสร้างเรื่องมาไงโยมรู้ไหม ฝรั่งผิวขาวโอ้ยอินเดียแดงโหดร้าย อินเดียแดงเขาขี่ม้ามาถือธนูถืออะไรของเขาตามเรื่องอ่ะ แต่ฝรั่งมันถือปืนยิง มันฆ่าอินเดียแดงหมดเลยแล้วมันก็ใส่ร้ายว่าอินเดียแดงเนี่ยโหดร้าย เราก็ฟังมาเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เฮ้ยอินเดียโหดร้ายเว้ย อินเดียแดงมันเป็นคนโหดร้ายเราก็ฟังเป็นเด็กอ่ะพอโตขึ้นมาก็ฟังข่าวมากขึ้นมากขึ้นอ้าว เขาบอกในประเทศอเมริกาเนี่ยฮอลลีวูดคนไหนก็ได้ที่มาในอเมริกาเนี่ย มาแย่งแผ่นดินแดงแล้วเนี่ยใครรวยแค่ไหนมีตังค์แค่ไหนมาเป็นพลเมืองเขาได้เลย แล้วประเทศอเมริกาเขาก่อตั้งขึ้นมาได้เอาคนที่ใครก็ไม่รู้อ่ะคุณมีตังค์มาเป็นประชาชนของเขาเลย แล้วเขาก็ฆ่าอินเดียแดงหมดเลย แล้วก็ยึดพื้นที่ โยมมาโหดร้ายไหมเนี่ย นี่ที่ผ่านมานะที่พูดอะไรดับผ่านมาแล้วตอนนี้โยม เขาบุกไปจับอะไรอ่ะ ของเขาอ่ะต่างประเทศเขาบอกเนี่ยเป็นอะไรของเขาอ่ะ เนี่ย ที่เขาไปบุกไปจับเนี่ยประธานาธิบดีของเขาเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงเขาจับมาเลย แล้วก็มีคนถามว่า หาว่าเขามีอย่างงนมีอย่างงี้แต่เป้าหมายโยมเขาต้องการอะไรอ่ะ ที่เป็นว่ามีน้ำมันเยอะไง มีบ่อน้ำมันเยอะไง แล้วมีแร่ธาตุที่นั่นไง แล้วก็กล่าวหาเขาแล้วก็เอาทหารไปจับเขาเลย แล้วโยมว่าอเมริกาเป็นคนดีไหมเนี่ย เอ๊ะพูดไปพูดมาพูดถึงอเมริกาทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไร อาตมาว่าอเมริกาเป็นโจรโลกนะโยม เนี่ยทุกวันนี้อาตมาแต่อาตมามองมานานแล้ว มองว่าอเมริกานี่เป็นโจรโลก อาตมาจับใจความได้ตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่ไปไล่อะไรนะ ไปไล่ยิ่งลักษณ์อะ สุรพงษ์สุภาพลธรรมดาแกพูดเรื่องดีๆทั้งนั้นนะ อาตมาไม่เพ้อฝันด้วยไง สุรพงษ์สุภาพขึ้นเวทีพูดอ่ะ เขาว่าไงโยมรู้ไหม <coughs> เรื่องราวต่างๆบนผิวโลกใบนี้ ที่เกิดไอ้ฝ่ายค้านสู้รัฐบาลเนี่ย อเมริกาอยู่ข้างหลังหมดแหละ นี่ต่อไปประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะ เนี่ยถ้าใครรู้เรื่องรู้ราวพรรคส้มเนี่ยเป็นของอเมริกาคนนั้นโยม ถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้เรื่อง innocent ไงเขาพูดขายฝันจะให้โน่นจะให้นี่ไอ้ที่พูดเขาทำไม่ได้หรอก ไอ้ที่พูดมาเรานั่งฟัง อย่างคนแก่จะให้ 3,000 เอาไหนไม่ให้อะ คนแก่ก็เลือกแล้ว นักเรียนจะให้เรียนฟรีถึงปริญญาเงี้ย โยมรัฐบาลจะมีตังค์จ่ายตรงไหนมีเยอะนักเรื่องเงินที่เหลือมันทำไม่ได้ แต่วัยรุ่นเขาฝันหวานเนี่ยเขาเอา เลือกตั้งครั้งที่แล้วมาโอ้มาถล่มทลายเลยนะ เนี่ย พอเข้ามาทำอะไรอ่ะ จะแก้112 เอาก็นั่งฟังมาเราก็ <laughs> อยู่วัดนะที่พูดเนี่ยไม่ได้ไปอยู่เขา <laughs> เราไม่ได้ฟังเขาข่าวช่องเราที่พูดมาเนี่ยฉะนั้นช่องเราจะเอาเรื่องสาระพวกนี้มาพูดให้เราฟัง แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามทำใจไม่ให้เกลียดเขาด้วยนะโยมทำใจไปกลางๆไม่ต้องเกลียดสีส้มได้ไหม มันทำไม่ง่ายนะ เพราะเราเห็นคนไม่ดีเราก็ไม่ชอบไงใช่ไหมแต่เราต้องทำอ่ะนี่คือการปฏิบัติธรรมนะโยมทำใจให้เราเนี่ยไม่ต้องเกลียดเขา เพราะเกลียดเขาเราก็ทุกข์ไงใช่ไหมทีนี้เรื่องราวต่างๆพ่อบอกให้อะไร มีเรื่องราวก็พูดออกไปให้เขารู้ให้เขาเข้าใจเราก็ทำอยู่นะโยมทำอยู่ เราไม่ได้ทำแต่มีชาวโศกไปทำไงมีมกเขียวมีใครให้ไปทำเราก็นั่งดูไปมันก็เป็นเรื่องจริงนะนานวันนานคืนเข้าอ่ะไอ้คนที่ทำที่ไม่ถูกไม่ต้องมันเหมือนจะดีต้นๆนะโยม โกงเข้าไปเป็นพันๆล้านเงี้ยเห็นติดคุกใช่ไหมโกงจำนำข้าว 5-6 พันล้านเงี้ย เป็นแสนหกแสนล้านเงี้ย แต่ติดคุกนะแต่เจ้าตัวไม่ติดนะโยมหนีไปต่างประเทศ แล้วทำไปทำมาแล้วไง เขาบอกเขาจะกลับประเทศไทยไม่ให้ติดคุกมันไม่ได้ไหมโยม10 ปี20 ปีนะโยม แล้วตัดสิน10 ปียังไม่ติดอีกอ่ะ เราก็นั่งดูเอ๊ะ แล้วสุดท้ายตอนนี้เขาติดหรือเปล่าโยมว่า ฮะ เห็นไหมเนี่ยวิบากมันมีจริงไง การกระทำมันมีจริงไงใช่ไหมนี่เมืองไทยเราเนี่ยไม่คนใจดีแต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยวิบากมันก็เรื่องจริงใช่ไหม เราเป็นศาสนาพุทธเนี่ยพ่อเราบอกว่าบาปเล็กน้อยอย่าทำเสียเลยดีกว่าพระเจ้าตรัสไว้อะแล้วมันให้ผลเราจริงๆเลยไม่ตอนนี้ก็ตอนหน้ามันถึงแน่นอนนี่เมื่อรู้แบบนี้เราเป็นชาวโศกก็ทำใจนิ่งๆเย็นๆอย่าไปทุกข์ร้อนอะไรมากมายแล้วก็ดูไปเราไม่ทำผิดไม่ทำไม่ผิดเราไม่ทำไม่ผิดศีลห้าเราอย่าทำแล้วก็ทำไปอย่างนี้แหละวันๆคืนคืนหนึ่งใช่ไหมนี่มาทำแบบนี้เสร็จแล้วจิตวิญญาณเราก็ช่วยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็มองคนบวกๆเขาไว้ แล้วก็เชื่อวิบากกรรมไม่ด้วยก็ได้โยม แล้วพ่อเราก็เทศยังไงโยมการกระทำทุกเม็ดทุกดอกนี่ไม่ละเหิดละเหยไปไหนนะโยมมันให้ผลมาถึงตัวเราทุกเรื่องราว อะไรที่มาถึงตัวเราเนี่ยเราสร้างไว้แล้วทั้งนั้นโยมต้นชีวิตนี้หรือเมื่อชั้นที่แล้วเราไม่รู้แต่ต้นชีวิตเนี้ยเราเห็น นี่เมื่อรู้แบบนี้เสร็จแล้วมันก็ดูตัวเองอ่ะ เราเกิดมาไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอ่ะ มันเห็นมันมีอะไรอ่ะ แต่เราเป็นคนดีใช่ไหมเราไม่ติดใบมุกไม่ติดอะไรใช่ไหมมันก็สร้างฐานะได้อ่ะ แล้วมันก็มาตามเหตุปัจจัยของมัน แล้วอาจารย์มาก็ดูมาได้เร็วด้วยนะ โง่ๆเซ่อๆแต่มันมาแฮะ เพราะเราไม่ไปหลงอะไรชาติดีไงใช่ไหมเขาหลงบุหรี่เราก็ไม่หลงเขาหลงเหล้าเราก็ไม่หลงเขาหลงเที่ยวเตะเราก็ไม่หลง เขาหลงดูหนังละครเราก็ไม่หลงแต่ถามว่าไปไหมว่าไปนะเป็นเด็กๆอ่ะ เขามีหนังละครเราก็ไปดู ใกล้ๆบ้านเมื่อก่อนนี้เราก็ไปแต่เราไม่ได้หลงกับเขาไงสุดท้ายพออายุโตขึ้นโตขึ้นเพื่อนฝูงก็ติดเหล้าติดบุหรี่แต่เราไม่ติดไงใช่ไหม แล้วโยมว่ามีผลไหมเนี่ย มีผล ก็คุณรุ่นพี่เขาบอกเดี๋ยวนั้นลิมก็ติดบุหรี่แล้วเนี่ยอ้าว เขาสูบบุหรี่แล้วก็สูบเราทำยาสูบขายเด็กๆอ่ะ เขาสูบเราก็สูบแต่สูบเมาจังแฮะ <laughs> สูบไปมวนก็เวียนหัวตั้งนานปวดหัวจะตาย แล้วเราก็ไม่ติดไงใช่ไหมเรามีพี่ชายคนกินเหล้าคนขี้เหล้า แล้วไง พี่เราฝีมือดีด้วยนะ แต่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยหมดแต่เมาเหล้าไง อาตมาก็นั่งดูว่า เมื่อสมัยก่อนนี่คนทำงานได้150เยอะมากนะ เขาจ้างไดย่านี่ก็คนละรู้สึกว่าผู้หญิง7 บาทผู้ชาย10 บาทนะไดย่าแต่พี่ชายแล้วอะไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้150อะ เขาจ้างคนอื่น100นะ เขาให้พี่เราเนี่ย150แต่ผลปรากฏเลยเป็นไงโยมรู้ไหม กินเหล้าหมดเลย แล้วโยมว่าเป็นไง <laughs> เอ้ยเราก็นั่งดูไอ้นี่พูดเรื่องจริงโยมฟังไงพี่เราเองไม่ใช่ใคร ใช่ไหมเราก็เห็นอยู่อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วเป็นไงอ่ะ โอ้ยก็โยมไม่คิดถึงคนกินเหล้าแล้วกันเป็นไงอ่ะใช่ไหม ก็อยู่กันมาจนเขาจนพี่สะใภ้ตายนะโยม ไอ้เราก็นั่งดูไอ้พูดไปพูดมามันพูดไปถึงพี่เราเองไม่เป็นไรพี่แล้วแต่ตอนนี้เขาตายไปหมดแล้วไม่เป็นไร แล้วโยมก็ไม่รู้จักด้วย แต่งงานกับพี่สาวเขาถุงจนหมด พอพี่สาวเขาตาย น้องแต่งด้วยอีกแฮะ เราก็นั่งดูคนครอบครัวนี้เขาเรียบร้อยนะดูจ้าทำพูดดีอะไรดีอ้าว ก็พี่เรามันกินเหล้าตั้งแต่หนุ่มมาจนแก่ใกล้ตายมันก็กินน่ะ แต่ภรรยาตายก็แต่งตัวดีนะ แกเหมือนไม่กินเหล้าแล้ว 2-3 สักประมาณเนี้ยครึ่งปีหรือปีกว่าๆน้องชายเขาแต่งกับน้องชายน้องสาวเขาอีก เหมือนกันแหละลองเดิมพอกินพอแต่งงานเสร็จก็เมาไม่เดิมอีก <laughs> พูดถึงชีวิตคนเรานี่มันตลกนะโยม เนี่ยแล้วคนก็ไม่รู้เราก็ นั่งมองๆเขาเอ้ยเราก็บอกก่อนเอ้คนเราต้องเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะทางศาสนาพุทธเรานี่บอกเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหม ไอ้เราก็เชื่อมน่าจะได้นะ แต่จริงๆแล้วแต่มาเอ้ยมันก็ไม่เห็นใครจะเปลี่ยนแปลงได้เท่าไหร่นะ นี่พี่ชายอีกคนหนึ่งคนละแม่ เป็นเฒ่าแก่ช่างทองเหมือนกันนะ ให้ทำไปทำทุน พอให้ทำทุนไปปี2 ปีก็หมดทุน หมดทุนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องให้ลงขันให้ช่วยใหม่ ให้ไปตั้งหลักใหม่ ไปรับงานใหม่ก็หมดอีกอ่ะ จน3 รอบก็หมดนะ โอ้ยอาตมาเอ๊ะพอเราเอาไปทำจริงๆอาตมาได้ดิบเดียมพอเขานะเอาไปหัดทำงานเพิ่งได้เป็นช่างทอง อ้าว พอเราอายุมากขึ้นมาหน่อยโอ้โหมาก่อนนี้ช่างทองมันง่ายนะโยมหาเงินอ่ะอาตมาก็นั่งดูอ่ะ ทำงานออกมานี่มันขายหมดอ่ะ แล้วฝรั่งเข้ามาเมืองไทยโอ้ยทองเคนมันขายดีใครลงไปแหล่งตรงนั้นมันมีงานหมดเลยอาตมาก็ได้ดิบได้ดีเพราะไอ้อเมริกามันเข้ามายิงกับเวียดนาม <laughs> มันมาเวียดมันมาเมืองไทยมันมีกองทหารอยู่ใช่ไหมเขาจะไปรบนี่เขาได้ตังค์มันก็ซื้อแหวนให้ผู้หญิงบ้างซื้อให้ใครบ้างเพราะไปรบมันจะตายเมื่อไหร่มันไม่รู้ไง พอได้ตังค์มันก็ซื้อของให้เราได้มีงานทำที่จริงมีแค่นี้เราก็ได้ขายแรงงาน มันได้สมบูรณ์มาตรงนั้นนะโยมได้ตั้งหลักได้ไม่นานตรงนั้นนะเพราะมีงานเยอะไงใช่ไหม แล้วเนี่ยมาเรื่องจริงๆของชีวิตนี่มันเหมือนนิยายนะโยมแต่มันไม่จริงเลย มีอะไรเราก็ซื้อมีเพชรมาเราก็ซื้อมีพลอยก็ซื้อซื้อเป็นกล่องไว้ขายไม่เป็นก็ซื้อกองงั้นน่ะ แต่ถึงเวลาเราขายเป็นมันเปลี่ยนเป็นเงินหมดเลยอ่ะ ที่ว่ามีฐานะดีเร็วเพราะมันมีของอยู่ในบ้านไง สุดท้ายปลายทางชีวิตคนเรานี่มันกรรมมันทำจริงๆเลยนะ ที่พูดกับโยมอาตมาไม่รู้เรื่องใครเลยนะ มารู้เรื่องมาเจอชาวโศกนี่เองมาเจอพ่อท่านนี่เอง ออกจากบ้านมาก็ฟังธรรมบ้างอะไรบ้างพอแข็งแรงขึ้นเขาไปไหนก็ไปกับเขา ที่จริงอาตมาพูดกับโยมนี่ไม่ใช่ของอาตมาเลยนะเนี่ย ของศาสนาหมดนะที่พูดมาทั้งเรื่องราวเนี่ย ถ้าเป็นของอาตมาเองก็พูดขายเรื่องเครื่องประดับสิ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะโยม เรามาตื่นรู้โลกต่างๆของโลกของบนโลกใบนี้ แล้วตื่นรู้เราไม่หลงไปกับเขาหัวใจคือเราไม่หลงไปกับเขา เปิดตาดูได้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในสังคม เราเปิดตาแล้วก็รู้เรื่องเขาไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยอย่างการเมืองแต่ว่าไม่ได้ชอบนะ แต่ฟังไปฟังมาเฮ้ยมันรู้ไปตั้งหลายๆพรรคฮะ รู้พฤติกรรมของแต่ละพรรคทำอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะเลือกตั้งเลยใช่ไหมโยมเนี่ยเดี๋ยวก็ดูโยม ไอ้สีส้มโยมอย่าไปเลือกมาเลือกให้เกียรติพี่เกียรติน้องนั่นน่ะ เลือกให้ไม่มีบุญคุณยังไงโยมที่พูดไปแต่ละคำอ่ะโอ้ยพ่อแม่มีบุญคุณหรอ ไปลงมหาวิทยาลัยก็มีบุญคุณจ่ายเงินจ่ายค่าเทอมแล้วก็หมดไปแต่เขาไม่รู้ก่อนจะมาเป็นมหาวิทยาลัยมันเป็นไปยังไงอ่ะใช่ไหมเขาดูแลกันมายังไงอ่ะพ่อแม่ก็จะเลี้ยงลูกขึ้นมาเนี่ยโอ้ก็จะโตขึ้นมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็มาบอกเท่าเทียมและต้องเสมอภาพมันมีจริงไหมเสมอภาพโยมว่า ในบ้านเราก็มีพ่อแม่ลูกใช่ไหม ในบริษัทก็มีผู้จัดการมีพนักงานมีเจ้าของใช่ไหม แล้วมันมีเท่าเทียมตรงไหนโยม แต่พ่อเราบอกว่าไงโยมรู้ไหม ไอ้การเท่าเทียมเนี่ย ยุโรปมันเข้ามาต้องการยึดประเทศด้อยพัฒนา ไอ้คำว่าเท่าเทียมเนี่ย และอีกคำหนึ่งด้อยพัฒนา จะมาช่วยพัฒนาเนี่ยสองข้อความเนี่ยมันต้องการเข้ามายึดประเทศ ด้อยพัฒนามันต้องการมายึด เขาไม่ได้มาช่วยนะโยม ไอ้ความเท่าเทียมนี่คำหนึ่ง ไอ้คำว่ามาช่วยพัฒนาอีกคำหนึ่ง แต่มาในนามของการช่วยเหลือแต่อีกมุมหนึ่งไปทำอีกมุมหนึ่งให้เราเห็น เนี่ยสุดท้ายปลายทางถ้าเราไม่เจอพ่อท่านไม่เจอบริษัทแล้วเราก็จะไม่รู้นะโยมนี่เจอพ่อท่านก็จะไขปัญญาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่เรื่องเข้ามาในมันสมองเราเราก็เห็นไงแล้วเราก็มาลืมตาดูอีก แล้วเราก็ไม่หลับตาอีก โลกเราขึ้นตรงไหนเราก็นั่งดูแล้วก็เปิดใจดูใช่ไหม มันรู้โลกไปทั่วทุกแห่งอะเพราะสื่อสารมันมีไงนี่ขนาดอาตมาใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะ ก็นั่งดูข่าวข่าวบ้างเขาเปิดเราก็นั่งฟังบ้าง บิณฑบาตผ่านเราก็ได้ยินข่าวข่าวบ้างที่เขาเปิดหรือเราเห็นเขาเปิดบ้างแค่นี้เองนะเนี่ยโยมมันยังมีเข้ามาในมันสมองเราเรื่องราวต่างๆเลยใช่ไหม แล้วเรื่องราวต่างๆโทรทัศน์วิทยุโยมเอ้ยถ้าไปนั่งดูหลงมันจะขายของทุกช่องไงโยม มันมีช่องไหนไม่ขายของบ้างอะ อาตมาเห็นเตเปิดไว้เดินผ่านแล้วก็มานั่งมองอะเดี๋ยวก็โฆษณาขายทุกช่องขายของหมดนะโยม มีบุญนิยมช่องเดียว ช่องโพธิสัตว์สร้างไว้มีช่องเราช่องเดียวแล้วมีมะเขียวช่องนึง <laughs> ของมะเขียวมีไอ้ช่องนึง ก็มีอยู่สองช่องไงเนี่ยเราก็นั่งดูเอ๊ะบางทีอาตมาก็กระเซ้าพันเตนะพันเตพันเต เขาเคยโฆษณาขายปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งอ่ะโอ้ยออกจากถุงมาเสร็จมาวิ่งมาทั่วบ้านทั่วเมืองทุ่งไร่ทุ่งนาป่ากระโพดเสร็จแล้วมันวิ่งไปเข้าถุงนี่กับมันเตเฮ้ยมันโกหกเรานะมันเต มันกลับไปเข้าถุงอย่างเก่า มันเตก็อารมณ์ดี <laughs> มันเตก็ แล้วมันก็จริงอะนะโยมโฆษณาให้ซื้อปุ๋ยไงใช่ไหมแล้วโยมว่ามันจริงเลยนะฮะ ปุ๋ยออกจากกระสอบมาเลยไปผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาไปผ่านในป่ามันสำปะหลังเสร็จแล้วป่าอะไรก็โพดแล้วกลับไปเข้าถุงอย่างเก่า <laughs> พูดเหมือนตลกจริงๆนะมันตลกจริงๆนะโยมถ้าพูดเรามองเรื่องจริงๆอ่ะไอ้เราก็ไม่ได้ไปอะไรเขามันมองเรื่องตลกตลกไงใช่ไหมแต่โฆษณาขายปุ๋ยเนี่ยเรื่องราวต่างๆบนผิวโลกใบนี้มีมากมายโยมโยมก็เลือกเอาโยมโยมจะรู้เรื่องอะไรโยมจะเข้าใจเรื่องอะไรแล้วก็แบ่งเอาถ้าเราไปฟังทุกเรื่องไปทุกเรื่องเราเมาไปหมดเลยโยมไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแล้วเดี๋ยวเราชีวิต70 ปีนี่เดี๋ยวมันจะตายแล้วนะโยมแล้วโยมจะเอาอะไรไป ฮะ โอ้ยมาให้มาเสียสละดีกว่าโยมมาถือศีลห้าดีกว่าใช่ไหมแล้วก็ทำไปแล้วกินน้อยๆใช้น้อยๆแล้วก็ให้เหลือกับสังคมเกือบสังคมไปไม่ต้องให้มันเหลืออะไรมากมายเราเหลือแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็เหลือให้คนอื่นแล้วโยม แล้วเรากินง่ายอยู่ง่ายมันจะกล้านะโยมมันจะกล้าอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนี่ยเราไม่กินง่ายแล้วอยู่ง่ายแล้วมันไม่อะไรมากมายแล้วไงโยมใช่ไหมนี่เมื่อรู้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะกล้าโยม มันจะค่อยๆไม่อะไรมากมายกับสังคมหรอกมันก็จะดูเขาเหมือนดูหนังดูละครถ้าเราไปดูจริงจังเราทุกข์ตายโยม แล้วตำราเขาบอกอีกข้อนะโยม ถ้าโยมจริงจังกับโลกมากเกินไปจะตายเพราะความเศร้านะโยม ถ้าจริงจังกับโลกมากเกินไปจะตายเพราะความเศร้าโยม ถ้าโยมไม่จริงจังโยมทำอะไรสำเร็จไหม ไม่สำเร็จอีกไหมนะโยม โยมต้องจริงใจบางจริงจังบางเรื่องอะไรที่มันถูกต้องโยมก็ยึดไว้แล้วก็ทำให้มันจริงให้มันจังใช่ไหมอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็อย่าไปจริงจังกับมันก็ดูไปเป็นข่าวข่าวไปสุดท้ายปลายทางมันกรรมของเราเป็นของเรานะโยม ที่เราทำลงไปเป็นสมบัติของเรานะโยม ไอ้ข้าวของเงินทองที่เรามีอยู่มันก็อาศัยช่วงสั้นๆเรามีลมหายใจอยู่นะแต่พอตายต้องทิ้งไว้บนผิวโลกใบนี้ใช่ไหมการกระทำเท่านั้นที่มันติดตัวเราไป แล้วมันจะเป็นสมบัติแท้ของเราอ่ะสาธุโยมนะสาธุ